ค่ะเรากลับไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้นิดนึงค่ะถือว่าเป็นบรรยากาศที่เข้มข้นของการเมืองเลย
อือฮึ ครับ
นั่นก็คือพรรคพลังประชารัฐนะคะ มีการจัดใหญ่เปิดตัวค่ะ 492 ผู้สมัครสสนะคะ
อือฮึ
ซึ่งเรียกได้ว่างานนี้มีดารานักแสดงคุณก้อง
ครับ
มาร่วมงานอีกเพียบเลยค่ะ
ครับก็เมื่อวานนี้ฮะที่บางกอกอารีนาเขตหนองจอกกรุงเทพครับพรรคพลังประชารัฐมีการจัดกิจกรรมเปิดตัวครับว่าที่ผู้สมัครสสเขตถึงทั้ง 400 เขตครับผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ 92 คนรวมทั้งหมดครับ 492 คนแล้วก็มีการเปิดนโยบายพรรคครับนำโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีครับในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐครับพร้อมคณะกรรมการบริหารพรรคร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียงครับขณะที่บรรยากาศเนี่ยมีประชาชนเข้าร่วมฟังการปราศรัยเต็มพื้นที่หลายพันคนครับโดยบรรยากาศนะฮะเต็มไปด้วยความคึกคักครับมีกระบองลมเชียร์พรรคนะครับมีพลังของมีเขาเรียกว่าเป็นกระบองลมเชียร์พรรคพลังประชารัฐนะครับ
ใช่ค่ะ
นอกนี้ยังมีแฟนคลับแต่งคอสเพลย์อนิเมะรวมถึงศิลปินดารามาร่วมด้วยครับอาทิครับคุณกิ๊กดนัยจารุจินดาครับคุณโก้บีมิกครับคุณนิรุตสาวสุชาติครับและยังมีกลุ่มนางงามนายแบบอินฟลูเอนเซอร์จากหลากหลายอาชีพครับกลุ่ม LGBTQ ครับกลุ่มนักกีฬา e-sport มาร่วมฟังนโยบายของพรรคพลังประชารัฐอย่างเนืองแน่นเลยครับขณะที่พลเอกประวิตรครับเดินทางมาถึงงานพร้อมกับกล่าวกับผู้สมัครสสของประชาชนและประชาชนว่านะครับขอบคุณครับที่ให้การต้อนรับขอให้ทุกคนโชคดีจากการเลือกตั้งครั้งนี้ฮะก่อนที่เราจะทำอะไรต่อไปตนอยากให้ดูว่าทีมเศรษฐกิจของพลังประชารัฐเนี่ยได้ทำอะไรให้กับประชาชนครับเราได้เตรียมไว้หากเราเป็นรัฐบาลครับเราจะทำตามที่เราได้หาเสียงไว้กับประชาชนครับผม
ค่ะหลังจากนั้นนะคะมีการเปิดวิดีทัศน์นโยบายพรรคพลังประชารัฐค่ะโดยนโยบาย 3 เร่งด่วน 8 เร่งรัด โดย 3 นโยบายเร่งด่วนนะคะก็มีการแก้หนี้ประชาชน
ครับ
ผู้ประกอบการให้เบ็ดเสร็จ เติมทุนด้วยวิธีใหม่ ควบคู่การสร้างโอกาสใหม่โดยทำทันทีค่ะ 2 คือการดูแลสวัสดิการเสริมทักษะผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และการยกระดับคุณภาพชีวิตทุกช่วงวัยนะคะจากนั้นได้มีการเปิดตัวค่ะว่าที่ผู้สมัครสสแบบแบ่งเขตและสสแบบบัญชีรายชื่อรวม 492 คน เริ่มจากภาคเหนือที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าอดีตสสพะเยาและนายสันติพร้อมพัฒน์ค่ะรัฐมนตรีช่วยการกระทรวงการคลังในฐานะเลขาธิการพรรครับผิดชอบภาคกลางนะคะส่วนที่นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนะคะในฐานะรองหัวหน้าพรรคค่ะนางสาวตรีนุชเทียนทองค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะคะในฐานะแกนนำพรรครับผิดชอบภาคอีสานนายวิรัชรัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรครับผิดชอบภาคตะวันออกภาคตะวันตกนะคะนายชัยวุฒินะคะและนางสาวตรีนุชรับผิดชอบภาคใต้ นายอภิชัยแต่ชาอุบลกรรมการบริหารพรรคและนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติแกนนำพรรครับผิดชอบรวมทั้งกทมนะคะที่นายสกลทีนะคะภัทริยกุลกรรมการบริหารพรรคแล้วก็นางสาวพิญโยสินวัฒน์ค่ะเหรัญญิกพรรครับผิดชอบด้วย
ครับก็ภายหลังการเปิดตัวเสร็จสิ้นนะครับพลเอกประวิตรได้กล่าวบนเวทีนะครับว่าวันนี้ฮะตนรู้สึกอบอุ่นใจเป็นอย่างยิ่งครับในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐฮะพร้อมด้วยกรรมการบริหารพรรคว่าที่ผู้สมัครสสทั่วประเทศทั้ง 400 เขต และว่าที่ผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อทั้ง 92 คนครับของพรรคพลังประชารัฐที่อยู่บนเวทีนี้ครับพลเอกประวิตรเลยยืนยันว่ากับพี่น้องทุกท่านนะฮะว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้พรรคพลังประชารัฐพร้อมแล้วที่จะเข้ามารับใช้ประชาชนทุกคนครับตนอยากจะสื่อสารให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะคะทราบว่าคนไทยทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันครับเป็นพี่น้องร่วมชาติที่มีสายเลือดเดียวกันที่ผ่านมาประเทศของเราพัฒนาได้นะครับได้ยากนะฮะเพราะความขัดแย้งและความแตกแยกครับตนจึงขอเชิญชวนทุกท่านร่วมใจกันก้าวข้ามความขัดแย้งด้วยความรักความเข้าใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันครับทั้งนี้ฮะผมพร้อมที่จะประสานประโยชน์กับทุกฝ่ายพร้อมนะฮะที่จะนำความรักความสามัคคีมาสู่ประเทศชาติของคนไทยทุกคนอย่างยั่งยืนตลอดไปครับคนไทยทุกคนต้องรักกันสามัคคีกันเป็นหนึ่งเดียวกันเพื่อสร้างความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศชาติและประชาชนของเราครับเมื่อเราก้าวข้ามความขัดแย้งได้นะครับเราก็จะมีพลังที่จะก้าวข้ามความยากจนไปด้วยกันครับจะก้าวทั้งความขัดแย้งและความยากจนนะครับพลเอกประวิตรกล่าวครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งพลเอกประวิตรนะคะก็ยังกล่าวอีกด้วยว่าค่ะการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นนะคะเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของประชาชนค่ะว่าจะเอาพรรคใดมาบริหารประเทศนะคะพรรคพลังประชารัฐได้นำเสนอนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากมายค่ะดังที่ได้ชมวิดีทัศน์ไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะทีมเศรษฐกิจของเราได้มีการคิดไว้มากมายการเลือกตั้งครั้งนี้ถ้าเราได้คะแนนมาเป็นที่1ก็จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ทันทีขับเคลื่อนนโยบายที่ทำไว้ทั้งนโยบายบัตรขออภัยค่ะทั้งนโยบายบัตรประชารัฐนะคะ700 บาทต่อเดือนนะคะการลดราคาน้ำมันก็ดีการลดแก๊สนะคะราคาแก๊สการลดค่าไฟฟ้าการดูแลคนไทยทุกช่วงวัยทั้งเบี้ยประชาชนผู้สูงอายุตั้งแต่60 ปีขึ้นไปมารดาที่ตั้งท้องค่ะตั้งแต่เดือนที่5ก็จะเป็นการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายจนถึงวันคลอดแล้วก็ดูแลด้วยทารกหลังคลอดนะคะจนถึง6 ขวบนโยบายเรื่องน้ำซึ่งมีเราต้องไม่มีแล้งโดยจะพัฒนาแหล่งน้ำระบบชลประทานแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งน้ำอุปโภคบริโภคนะคะเพื่อการเกษตรเป็นการส่งเสริมค่ะตนยืนยันว่ามีเราจะไม่มีแล้งอีกต่อไปส่งเสริมสิทธิที่ดินทำกินมีเราต้องมีที่ดินทำกินถ้ามีที่ดินทำกินไม่มีจนจะก้าวข้ามความขัดแย้งความยากจนได้ด้วยนะคะและเราก็จะแก้ปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำสร้างงานสร้างรายได้ยกระดับการศึกษาเศรษฐกิจฐานรากภาคอุตสาหกรรมการคมนาคมและก็นโยบายอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะพลเอกประวิตรนะคะยังได้กล่าวด้วยว่ารวมถึงการแก้ปัญหายาเสพติดการป้องกันปราบปรามการบำบัดฟื้นฟูอย่างจริงจังเราจะปราบปรามผู้มีอิทธิพล อาชญากรรมนะคะข้ามชาติ การฉ้อโกงออนไลน์ แชร์ลูกโซ่ รวมไปถึงหนี้นอกระบบ เราจะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ประชาชนอยู่ดีกินดี แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน เราจะรักสามัคคีกันให้เป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ
กันดูบรรยาก